ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศนะครับ ช่วงโอ้ นี่ครับ พักผ่อน นอน นี่ก็เป็น ลูกผสมบีมาสเตอร์ครับนี่นอน ครับผมก็ได้ฉีดยาบำรุงนะครับฉีดยาบำรุงฉีดยา ฆ่าพยาธินะครับให้เพิ่นแล้วนะครับเริ่ม เห็นสีสันเริ่ม สีสวยแล้วครับผิวก็งามนะครับผิวเริ่มงามแล้ว นี่ครับ ผิวเริ่มงามแล้วนะครับเห็นไหม หยอกพอแล้วนี่ครับลูกผสมนะครับนี่ผมได้แยกออกมาอยู่ประมาณ4 เดือนกว่านะครับตัวนี้ครับ4 เดือนกว่า ตัวนั้นอยู่ละ5 เดือนครับ แต่ตัวน้อยนี่4 เดือน นี่ครับ การยานมก็ดีแบบนี้แหละครับ แม่เพิ่งก็อ้วนลูกเพิ่งก็ได้ ตั้งโตได้นะครับ5 เดือน4 เดือน5 เดือน นี่ครับบรรยากาศ ช่วงนี้เพิ่งก็นอนนะครับช่วงเที่ยงนี่ครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงเพราะว่าตอนกลางคืนก็บ่ได้นอนยุ่งก็หลาย นะครับก็ยังบ่ได้เข้าสู่หน้าหนาวเต็มที่นะครับ ก็ยังมียุงมี แมงอยู่ครับช่วงเว้นตอนกลางนี่ครับมันก็อาศัยนอนแบบนี้นะครับ บรรยากาศ นี่ นะครับ การพัฒนางัวโอ้ผมมา เนื้อหนังมาเร็วครับนี่ครับ ว่าเขาหาเดือนแล้วครับ อยากเรียนนี่ครับ บรรยากาศนอน เบื้องนี้ครับชุ่มเลย ปรับมาพัฒนาเป็นสายเนื้อครับผมเอามาใส่เป็นสายเนื้อนี่ครับ นี่ก็ รอผสมนะครับรอผสม เริ่ม แล้วครับเริ่มเป็นสัตว์แล้วครับ เนี่ยรอแต่เพิ่นเป็นชัดเจนนะครับเนี่ยนอนอยู่เนี่ยครับ ว่าสาวว่า แยกลูกครับ ตัวอยู่ไกลเนี่ยแยกผมแยกลูกนะครับแยกลูกมานะครับ ลูกเพิ่นกับตัวนี่แหละครับตัวนอนอยู่นี่ นี่ครับตัวแดงๆนี่ครับลูกของเพิ่นนะครับ นี่ครับ เป็น ทายาท บีมาสเตอร์ครับ อยู่แบบนี้นะครับ ช่วงแดดๆ กำลังหาหม่องนอน ก็รออัดฟางครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วครับเกี่ยวเขาแล้วเกี่ยวหลายแล้วครับ แต่ก็รออัดฟางครับต้องรอคือเก่าครับ รอให้ดินแห้งรออัดฟางพอดีนะครับก็จะได้ปล่อยงัวลงไป บรรยากาศครับ เพราะว่าถ้าปล่อยลงไปก็ ไปยำฟางนะครับ ก็เลยบ่ท่านตัดสินใจปล่อยครับก็เลยเอา ขังไว้ก่อนยืนคอกต่อไปก่อนครับ ก็วางแผนไว้ประมาณเกือบๆปลายเดือนนะครับ เกือบๆปลายเดือนนะครับ เกือบปลายเดือนมันจริง25 26แล้วครับ ผมว่าคิดไว้ว่าสิปล่อยลงไปนะครับ ช่วงนี้ก็ยังบ่ปล่อยครับขังไว้ก่อนนะครับ ตัดหญ้าให้เพิ่นกินก่อน สลับกันไปเรื่อยครับ ปล่อยน้ำขังน้ำควายเพิ่นได้ไปย่างครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ได้ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าได้มี บุญกุศลนำตุ้มนำสู่ดูบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวาสวัสดีครับ